สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมารีวิวโต๊ะกลางค่ะ ซึ่งโต๊ะกลางที่เราจะรีวิวในวันนี้นะคะ อยู่ตรงนี้แล้วค่ะ รุ่นนี้นะคะดีไซน์ของมันเนี่ยจะมี สอง วงกลมนะคะ จะมีวงเล็กแล้วก็วงใหญ่ค่ะ ซึ่งวงเล็กนะคะ วัสดุจะเป็นกระจก สเปคกระจกเนี่ยจะเป็นกระจก temper ข้อดีของกระจก temper ก็คือเวลาแตกเนี่ยมันจะเป็นเม็ดข้าวโพด มันจะไม่อันตรายต่อคนที่อยู่ในบ้านนะคะ แต่ถ้าเป็นกระจกธรรมดาเนี่ยเวลาแตกมันจะละเอียดยิบเลยค่ะ แล้วอาจจะเกิดอุบัติเหตุกับคนที่บ้านได้ มาที่วงกลมใหญ่วงนี้นะคะ วัสดุจะเป็นสแตนเลส ซึ่งสแตนเลสของเราจะไม่ธรรมดาค่ะ มาซูมเข้ามาดูใกล้ๆเลยค่ะ จะเห็นว่าสแตนเลสเนี่ยมันจะมีสีแล้วก็ลวดลาย texture ในตัวนะคะ ค่อนข้างที่จะมีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของร้านเรามากๆเลยนะคะสำหรับโต๊ะกลางรุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับห้องนั่งเล่นห้องรับแขกวางหน้าโซฟานะคะ หรือว่าจะวางในห้องนอนเป็นมุมพักผ่อนก็ได้ค่ะ เพราะว่าการตกแต่งบ้านสมัยนี้เนี่ยห้องนอนไม่ได้มีแค่เตียงกับทีวีอย่างเดียวนะคะ ก็จะมีโซฟาแล้วก็มีโต๊ะกลางด้วยสำหรับนั่งดูทีวีหรือว่านั่งพักผ่อนหรือว่าถ้านอนไม่หลับก็สามารถนั่งที่โซฟาแล้วก็มีชุดนี้เข้ากันได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ